ออม สุชา เผยแพลนวิวาห์ไฮโซแอมพิธาน ฝากตัวเป็นสะใภ้หมื่นล้าน ออม สุชา รักหวาน 5 ปี เผยแพลนวิวาห์ไฮโซแอมพิธาน เป็นอีกหนึ่งนางเอกที่แฮปปี้ทั้งเรื่องงานและเรื่องความรักเลยล่ะค่ะสำหรับออม สุชา ที่ตอนนี้คบหาดูใจกับไฮโซหนุ่ม แอมพิธานองโคสิทธิ์ที่คบหาดูใจกันมา 5 ปีแล้ว แถมยังเข้าใจกันและกันมากขึ้น ก่อนหน้านี้เคยมีข่าวว่าเลิกรากันอยู่พักใหญ่ แต่ออมก็ได้ออกมาปฏิเสธ พร้อมยังยืนยันว่ายังรักกันดี ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาเล่าโมเมนต์ฉลองวันครบรอบว่าได้จูงมือกันไปที่ประเทศอังกฤษ พร้อมกับครอบครัวของฝ่ายชาย ล่าสุดออม สุชาได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับทริปครั้งนี้ว่า ไปเที่ยวที่ประเทศอังกฤษกับครอบครัวของพี่แอม แทบจะไม่ได้อยู่ด้วยกันสองคนเลย เพราะอยู่กับครอบครัวเป็นส่วนใหญ่ ฝากเนื้อฝากตัว มีคุณแม่ น้องสาวของพี่แอม แล้วก็หลานๆ นอกจากนี้สาวออมยังเล่านิสัยของหนุ่มแอมด้วยว่า ความน่ารักสุภาพอ่อนโยนที่ทุกคนเห็นเขา ความจริงเขาก็เป็นอย่างนั้น เวลาอยู่บ้านเขาก็เป็นคนพูดเพราะอ่อนโยน ออมชอบคนพูดเพราะ ความอ้อนเขาก็มีบ้างค่ะ แบบว่าพี่อยากได้อยากกินอันนี้ เขาจะมาอ้อนให้เราสั่งให้ เขาจะไม่ค่อยใช้แอปสั่งอาหาร โดยออมได้เล่าว่าช่วงนั้นเป็นช่วงถ่ายละครจบพอดี พอฝ่ายชายชวนไปเที่ยวจึงตอบตกลง และได้ใช้เวลาร่วมกับหนุ่มแอมและครอบครัวก็อบอุ่นดี ถึงแม้จะไม่ได้ไปกัน2ต่อ2 อีกทั้งยังได้ฝากตัวเป็นสะใภ้บ้านนี้เรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่รีบแต่ง ตอนนี้ความรักก็ลงตัวดี แม้จะไม่ได้หวานเท่าเมื่อก่อน แต่ก็มีคอยให้คำปรึกษากันอยู่เสมอ ส่วนลู่วิ่งที่เจ้าตัวซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดหนุ่มแอม เขาใช้ไปแค่ 2-3 ครั้ง โดยออมให้เหตุผลว่าคงเป็นเพราะว่าเขาทำงานหนักกลับดึกตื่นเช้า จึงทำให้ไม่มีเวลาออกกำลังกาย แต่ก็พูดกันขำๆว่า ให้ใช้บ้างเพราะซื้อมาแพง สถานะหัวใจที่มีให้กันทุกวันนี้มีความสุขดี ไม่อยากกะเกณฑ์เรื่องแต่งงาน เพราะรู้ว่าการแต่งงานยังเป็นเรื่องที่ใหญ่ อยากให้ฝ่ายชายเป็นคนคิดเรื่องนี้มากกว่า เพราะเราเด็กกว่าเขามากๆ ตอนเด็กๆเคยอยากดูเป็นเจ้าหญิงในวันแต่งงาน แต่ตอนนี้ทำงานเยอะๆก็เหนื่อย อยากนอนอยากพักผ่อนมากกว่า สำหรับงานแต่งมองว่าอาจจะไม่ได้ไกลแล้วก็ไม่ได้ใกล้ เข้าใจว่าการแต่งงานไม่ใช่ปลายทางสำหรับชีวิตคู่ซะทีเดียว